ปรับพอร์ตครั้งใหญ่ ล่าสุดพอร์ตผมบวก 17%ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมยังมีเงินสดเหลืออีก 30%นะครับสำหรับการลงทุนในครั้งต่อไปนะครับ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ย S&P 500 เนี่ยไม่ผ่านแนวต้านที่ 5,690 นะครับ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้แหละที่มันอาจจะลงไปอีกรอบนะครับ แล้วทำไมผมถึงล้างพอร์ตนะครับ ผมไม่ได้ถือหุ้น Alphabet AMD Novo Nordisk TMDX แล้วก็ HIMS แล้วนะครับ ไปดูเหตุผลกันดีกว่าว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมทำอะไรไปบ้าง ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหายังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องคุณพ่อนักลงทุนของผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตลาด S&P 500 เองเนี่ยก็วิ่งจาก 5,500 นะครับ ขึ้นไป retest แนวต้านที่ประมาณ 5690 นะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีถึง 3 วันด้วยกันนะครับ ที่เข้าไป retest ที่ 5690 นะครับ แต่ก็ไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ S&P เนี่ยก็อาจจะยังเป็นอยู่ในช่วงของขาขึ้นระยะสั้นแหละ เรายังไม่เห็นสัญญาณใดๆเกี่ยวกับเรื่องของระยะยาวนะครับ แต่พอมาดูเรื่องของตลาด NASDAQ นะครับ กองทุน QQQ เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลุ่ม banker นะครับเริ่มทยอยเข้าลงทุนไปแล้ว ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถไปดูในส่วนของ Trading View นะครับ จะมี indicator ที่ชื่อว่า Smart MACD นะครับ ก็ เป็นตัวหนึ่งแหละที่อาจจะสามารถดูได้ว่ามันอาจจะเริ่มเป็นสัญญาณขาขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้การันตีเสมอไปนะครับ ว่ามันจะเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ ก็มีการลงทุนเข้าไปบ้างนะครับที่กลุ่ม banker นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมารอดูแหละว่า จะมีแนวโน้มที่ชัดเจนมากขึ้นในสัปดาห์ต่อไปหรือเปล่า ดัชนี Fear and Greed นะครับล่าสุดก็ไปที่ 62 แล้วนะครับ อยู่ในสถานะ Greed นะครับ ก็แปลว่านักลงทุนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีความกลัวในการลงทุนแล้วนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐกับทาง UK นะครับได้มีการตกลงบรรลุ ความต้องการเรื่องภาษีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็win-win กันไปนะครับ แล้วก็เหมือนรักกันฉันพี่น้องไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่จีนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะมีการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนแหละ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ แต่โพลสำรวจของ นักลงทุนหุ้นอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าประมาณ 52%นะครับที่มีโอกาสจริงๆแหละที่สหรัฐกับจีนเนี่ยจะจบดีลสำคัญเรื่องภาษีเนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนครับ จากที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับที่ว่าเมื่อ S&P 500 เนี่ยเข้าสู่ 5,500 ถึง 5,700 เนี่ยผมเองเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะล้างพอร์ตเหมือนกันนะครับโดยผมมีเหตุผลส่วนตัวอยู่ 2 ข้อนะครับก็คือข้อที่1นะครับ หุ้นเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์การลงทุนของผมแล้วนะครับหลังจากที่เราลงทุนมาประมาณ 6-7 เดือน เราก็จะเริ่มเห็นว่า เราเหมาะกับหุ้นที่มีธุรกิจแบบไหนที่เราน่าจะอุ่นใจจริงๆที่ถือมาในระยะยาวนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ผมไม่ได้ลงทุนแล้วมันจะไม่ดีใน long term นะ แต่ว่ามันแค่อาจจะยังไม่เหมาะกับผมณวันนี้เท่านั้นเองนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพราะว่าหุ้นเหล่านี้นะครับมีความผันผวนนะครับต่อข่าวของคู่แข่งเนี่ยมากเกินไปนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็อาจจะ มีการติดตามหุ้นเนี่ยอยู่เป็นทุกๆวันอยู่แล้วนะครับผมเองก็อาจจะรับความผันผวนตรงนี้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจล้างพอร์ตหุ้นกลุ่มนี้ไปนั่นเอง มาเริ่มที่การล้างพอร์ตแล้วผมได้กำไรถึง 50% ในการลงทุนที่ผ่านมาละกันนะครับก็ตัวแรกก็คือหุ้นที่ชื่อว่า TMDX นะครับหรือว่าหุ้นธุรกิจปลูกถ่ายอวัยวะนะครับซึ่งตอนนี้เป็นผู้นำตลาดอยู่นะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยขนาดของธุรกิจนะครับ Market Cap จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 billion นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมองบริษัทเนี่ยไปถึง 20 billion เลยนะครับก็ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเติบโตในทุกๆมุมนะครับแล้วก็ ยังคงมีแนวโน้มที่ดีนะครับแล้วก็กลุ่มของ นักลงทุนชื่อดังนะครับ hedge fund หลายที่เนี่ยก็เริ่มกลับมาลงทุนใน TMDX แล้วนะครับก็ระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีนะครับแต่ว่า ผมเองก็ยังมองถึงความผันผวนที่มากเกินไปนะครับ1บริษัทยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นขนาด 20-50 billion นะครับยังมีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะเกิด short sell อีกรอบนะครับ2ก็คือด้วยความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับด้วย มุมของธุรกิจเนี่ยผมมองว่าธุรกิจปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยตั้งใจจะเข้ามาเล่นใน กลุ่มอุตสาหกรรมนี้จริงๆเนี่ยผมว่าการลงทุนเนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยอาจจะสามารถเลียนแบบแล้วก็แข่งขันกันได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่า TMDX ปัจจุบันเนี่ยมี know how จริงๆก็คือเครื่อง OCS เท่านั้นเองนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เขามีเครื่องบินขนส่งเป็นของบริษัทตัวเองนะครับซึ่งผมมองว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่บริษัทใหญ่สามารถเลียนแบบธุรกิจอย่าง OCS ได้นะครับ TMDX ก็อาจจะไม่ใช่ผู้นำอีกต่อไปในอนาคตนะครับก็ผมมองว่าหุ้นนี้เป็นหุ้นที่สามารถลงทุนได้ในระยะสั้นกับระยะกลางนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยก็คงต้องใจแข็งๆใจนิ่งๆนะครับในการถือธุรกิจแบบนี้จริงๆนะครับ ตัวต่อมานะครับคือหุ้น HIMS นะครับจริงๆเป็นหุ้นที่ผมค่อนข้างเสียดายเหมือนกันนะครับที่ผมตัดสินใจในการขายเพื่อ take profit ในครั้งนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าผมเองต้องการล้างพอร์ตแล้วก็ปรับสมดุลพอร์ตใหม่นะครับ มีหุ้นที่ขาดทุนก็ต้องมีหุ้นที่กำไรนะครับในการล้างพอร์ตอันนั้นคือวิธีการลงทุนในแบบของผมนะครับ HIMS เองเนี่ย ในการไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีผู้สมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็น HIMS หรือว่า HERS เนี่ยนะครับเติบโตต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งนะครับยังประกาศเรื่องของการขยาย ธุรกิจยานะครับไปที่โรคอื่นๆนะครับซึ่งเป็นโรคที่มีส่วนสำคัญเช่นมะเร็งนะครับหรือว่าธุรกิจการปรึกษาแพทย์ออนไลน์ที่เขาเองก็ขยายตลาดตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับการเติบโตต่อเนื่องเนี่ย HIMS เองเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนอยู่บ้างนะครับไม่ว่าทุกครั้งที่ Eli Lilly นะครับหรือว่า Novo เนี่ยประกาศข่าวดีเรื่องเทคโนโลยีอะไรยังไงเนี่ย HIMS เองก็จะถูกได้รับผลกระทบอยู่บ้างแต่ก็ต้องเข้าใจว่าแพลตฟอร์มของ HIMS เนี่ยเป็นเหมือน trader นะครับเขาไม่ได้ผลิตยาแล้วก็ทำเองหลักๆเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของ HIMS เองเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดแล้วนะครับในการลงทุนในธุรกิจยานะครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการนะครับได้ในส่วนของผู้บริหารนะครับคนใหม่นะครับซึ่งเคยเป็นผู้บริหารที่เคยทำธุรกิจขนส่งยาที่ Amazon นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะครับในการลงทุนหุ้น HIMS ในอนาคตนะครับก็หุ้น HIMS ตอนนี้ปิดที่ประมาณ 50 เหรียญไปแล้วนะครับจริงๆผมเนี่ยมีต้นทุนที่ 25 นะครับแล้วก็ take profit ไปประมาณ 40 นะครับก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้รอขายที่ 50 นะครับแต่ก็เราก็ต้องลงทุนตามแผนเข้าไปนะครับ HIMS เองเนี่ยเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่อนาคตผมอาจจะกลับมาลงทุนอีกครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้คงต้องขอ take profit ไปก่อน พูดถึงหุ้นที่ผมมีกำไรไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงหุ้นที่ผมขาดทุนกันบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นที่ Novo Nordisk นะครับ Novo Nordisk เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมเองเนี่ยถือมาค่อนข้างนานนะครับตั้งแต่ที่ผมลงทุนแรกๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเองก็มีการเสพข่าวเนาะแล้วก็ เนื่องจากเขาเป็นผู้นำนะครับบริษัทก็เป็นบริษัทใหญ่แล้วก็เป็น ยอดขายในผู้นำของยาลดน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับทั้งอเมริกาแล้วก็จีนนะครับคงคิดว่าไม่ได้มีใครมาล้มได้ง่ายๆแน่นอนนะครับแล้วก็ณวันนั้นเนี่ยยังมีความคาดหวังอยู่ว่าหลังจากที่เขาได้รับอนุมัติจาก FDA นะครับในส่วนของยาลดน้ำหนักแบบเม็ดเนี่ยจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งขึ้นสูงขึ้นนะครับแต่ว่าพอความเป็นจริงนะวันนี้เนี่ยมีการอนุมัติแล้วนะครับแล้วก็ในความเป็นจริงก็พบว่าบริษัทอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันเนี่ยเลยทำให้ความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยก็คือลดต่ำลงไปนะครับหุ้นยาเนี่ย ผมมองระยะยาวเลยนะครับก็ผมได้มีการติดตามไม่ว่าจะเป็น Novo Nordisk นะครับ Merck Amgen Regeneron นะครับ Eli Lilly นะครับหรือว่า VKTX ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราลงทุนในธุรกิจที่เป็นหุ้นยาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความผันผวนได้มากๆนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับไม่ว่าทุกครั้งนะครับที่มีการ ประกาศความสำเร็จนะครับของยาบางตัวของบริษัทอื่นนะครับ Novo ก็จะรับผลกระทบทุกครั้งนะครับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อ Novo สำเร็จบริษัทอื่นก็จะได้รับผลกระทบจากราคาหุ้นที่ผันผวนเหมือนกันนะครับผมก็เลยมองว่าด้วยการที่ผมติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องเนี่ย Novo เองเนี่ยหรือว่าหุ้นที่เป็นผู้ผลิตยานะครับทุกบริษัทเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงทุนอีกแล้วนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่ได้เหมาะกับสไตล์การลงทุนของผมจริงๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งเองเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับ จริงอยู่ว่ายาเองอาจจะเป็นปัจจัย4ปัจจัย5ในอนาคตนะครับแต่ณวันนี้สำหรับเรื่องการลงทุนเนี่ยผมมองว่าผมเองเนี่ยรับได้กับความผันผวนระดับหนึ่งละกันแต่คงไม่ใช่ธุรกิจยาอีกต่อไปนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่า Novo Nordisk เนี่ยก่อนที่จะมีการประกาศไตรมาสเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้แนวโน้มที่ดีมากอยู่แล้วนะครับณไตรมาสที่1เนาะแล้วก็หลังจากที่มีเรื่องของภาษีออกมาเนี่ย Novo เองก็มีความกังวลเหมือนกันนะครับเพราะไหนจะเรื่องกรีนแลนด์เดนมาร์กอีกนะครับเลยทำให้ผมเองเนี่ยได้ขาย Novo ออกตั้งแต่ก่อนประกาศไตรมาสไปแล้วนะครับซึ่งดูจากผลลัพธ์ล่าสุดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่คาดไว้แหละนะครับเพราะว่าแนวโน้มของ Novo เองในปีนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ Novo เองเนี่ย ภายในอีก 2-3 ไตรมาสเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นผลแล้วแหละนะครับหลังจากที่เขาได้รับอนุมัติเรื่องยาลดน้ำหนักแบบเม็ดมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มีวางขายในพอร์ตของ HIMS แล้วนะครับแล้วก็พอร์ตอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ผมเชื่อว่าสำหรับนักลงทุนหุ้นอเมริกาที่เป็น Novos นะครับก็รออีก 2-3 ไตรมาสแหละผมคิดว่าหุ้นอาจจะมีผลประกอบการที่ดีแล้วก็กลับมาได้ใน long term นั่นเองนะครับ AMD นะครับเป็นหุ้นที่นับว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ NVIDIA นะครับผมลงทุน AMD ตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะว่าคิดว่าต้องมีสักวันหนึ่งนะที่ AMD อาจจะเติบโตขึ้นมาได้นะครับเรามองว่า มี McDonald's ก็ต้องมี Burger King นะครับเพราะฉะนั้นน่ะมี NVIDIA ก็ต้องมี AMD แหละนะครับที่จะสามารถมาแข่งขันได้เพราะว่า Intel เนี่ย สถานการณ์ของบริษัทเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่เป็นขาลงอยู่นะครับซึ่งหลังจากที่เฝ้าดูมาประมาณ 2-3 ไตรมาสเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Data Center นะครับหรือว่ายอดขายของ AMD เนี่ยก็เติบโตขึ้นแหละตามที่นักลงทุนเนี่ยคาดหวังเอาไว้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้สูงเทียบเท่ากับสิ่งที่ผมอยากได้นะครับก็ผมก็เลยมองว่า คิดว่าอาจจะไม่รอ AMD แล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังมี AI Inference นะครับที่เป็นไพ่ตายนะครับยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมทางธุรกิจมากนักนะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับบอกว่า AI Inference เนี่ยจะมาแทน AI Training นะครับที่เป็นเมนหลักของ NVIDIA อยู่ นะครับ ข่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Amazon นะครับก็ได้มีการลงทุน AMD เหมือนกันนะครับจริงๆก็อาจจะมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่ Amazon นะมองเห็นในตัว AMD นะครับแต่ผมมองว่า 1 คือผมซื้อ AMD ด้วยความคาดหวังล้วนๆตั้งแต่แรกนะครับ 2 ก็คือ ดูแล้วเนี่ย AMD เนี่ย หรือว่านักลงทุนฝรั่งเขาเรียกว่า Advanced Money Destroyer นะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์การลงทุนของผมณวันนี้นะครับก็ผมเลยตัดสินใจปิด position ของ AMD ทั้งหมดทันทีนะครับ ตัวต่อมาคือ Alphabet นะครับ Alphabet เนี่ยผมได้ทำคลิปอยู่หลายคลิปเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ข้อดีของการถือหุ้น Google นะครับซึ่ง ล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีข่าวข่าวนึงแหละนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดเลยแหละนะครับว่าผมจะปิด position ของ Google ทั้งหมดนะครับข่าวนั้นก็คือข่าวที่ทาง Apple นะครับมีการประกาศนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนนะครับ default search engine นะครับของแอป Safari นะครับไปเป็น AI ตัวอื่นนะครับหรือว่าเป็นแอปที่ทาง Apple นะทำขึ้นมาเองนะครับซึ่งเรื่องนี้น่าจะมีผลกระทบมากๆนะครับกับผู้ใช้งาน Google Ads นะครับซึ่งทุกวันนี้โดยส่วนใหญ่อย่างตัวผมเองนะก็ search ทุกอย่างผ่าน Safari นะครับแล้วก็มันก็เป็น default ของ Google อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ default เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็อาจจะไปเลือกใช้แอป Google โดยตรงนะครับหรือว่า ผมอาจจะลองใช้ AI ของ Safari ตัวใหม่ก่อนนะครับว่า Search เนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีไหมนะครับเปรียบเทียบกับวันนี้นะครับที่เราเองนะครับใช้ ChatGPT ในการค้นหาข้อมูลบางอย่างที่เราอยากรู้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่า ChatGPT เนี่ยจะมาแทนเรื่อง Google Map นะครับหรือว่าการหาร้านอาหารรีวิวต่างๆไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ ยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกๆอณูนั่นแหละนะครับ แต่ว่าล่าสุดก็มีตัวเลขบอกมาว่าจริงๆเนี่ยหลังจากที่ทาง Google เนี่ยใช้ Gemini นะครับในการเป็นเหมือนการ brief การ search นะครับ ซึ่งเวลาเรา search เนี่ยเราก็จะ search อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ Gemini ก็จะมี suggest เรื่องของการสรุปขึ้นมาเนี่ยการทำแบบนี้เลยทำให้อัตราการคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าการคลิก ad ที่เป็น Google นะครับลดน้อยลงนะครับ รายได้ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นผลมากนะครับ แต่ว่าผมว่าผู้ใช้งานเองนะครับหรือว่ายอด spending ของ Google Ad เองเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ Google เองเนี่ยยังเป็น ธุรกิจที่มีทั้ง Google Cloud มี YouTube นะครับมีWaymo นะครับมี Gemini นะครับแต่ว่าด้วยความเสี่ยงเรื่องDOJ วันนี้นะครับผมเองก็ยอมรับตรงๆก็ไปเข้าตอนแพงนะครับไปเข้าตอนราคาประมาณ 180 เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจคัด Google ออกทั้งหมดนะวันนี้นะครับแล้วก็รอดูอย่างเดียวนะครับว่า DOJ เนี่ยจะตัดสินเรื่องการเป็น Monopoly ของ Google ได้ยังไงบ้างนะครับถ้าสุดท้ายถูกบีบให้ Google ต้องขาย Chrome ออกไปนะครับณวันนั้นเองราคาหุ้นเองก็น่าจะลดลงมาในจุดที่ผมน่าจะกลับมา สนใจหุ้น Google อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมเก็บไว้ใน watch list นะครับแต่วันนี้คงต้องบอกลากันไปก่อน หลังจากที่ตัดสินใจล้างพอร์ตทั้งหมดแล้วนะครับก็มานั่งทบทวนกับตัวเองแหละว่าเสียดายหรือเปล่านะครับกับ หุ้นที่เราต้องออกณวันนี้นะครับจริงๆผมมีการปรับพอร์ตมาแล้ว3ครั้งนะครับครั้งแรกคือผมเข้าเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยตัวเองอาจจะไปสนใจ AI มากขึ้นนะครับตอนต้นปีนะครับครั้งที่2เองเนี่ยเราก็พยายาม balance เนาะพยายามไปลงทุนหุ้นจีนพยายามทำให้พอร์ตตัวเองเนี่ยไม่กระจุกตัวจนเกินไปนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับที่ผม พยายามโฟกัสไปสิ่งที่เข้ากับสไตล์การลงทุนของตัวเองมากนักนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมอาจจะดูหุ้นแต่ละตัวหลังจากนี้อาจจะดูอยู่ทั้งหมด3ข้อนะครับข้อแรกเนี่ยผมต้องเป็นหุ้นที่ผมยอมรับเรื่องความผันผวนได้นะครับก็คือเป็นหุ้นที่ไม่ค่อยมีข่าวแหละหรือนานๆมีข่าวทีก็ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวดีนะครับไม่ค่อยได้มีผลกระทบกับคนอื่นมากไม่ได้มีคู่แข่งโดยตรงนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการที่แบบจิตใจผมจะหวั่นไหวกับราคาหุ้นที่มันผันผวนนะครับ เรื่องที่2นะครับก็จะเป็นต้องเป็นหุ้นที่มีธุรกิจที่มี MOAT นะครับหรือว่า Moat ก็คือความได้เปรียบเชิงธุรกิจเนี่ยสูงนะครับอาจจะเป็นเจ้าอันดับหนึ่งเลยนะครับในธุรกิจนั้นๆนะครับหรือว่าธุรกิจนั้นๆอาจจะมีถ้าจะไปลงทุนทำณวันนี้นะครับต้องเป็น Big Investor ที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลมากๆนะครับหรือว่าก็คือต้องใช้ทั้งคนใช้ expertise ในการทำนะครับก็คือยากแหละในการไปเป็นผู้เล่นคนต่อไปของธุรกิจนั้นๆนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ เป็นหุ้นที่คิดว่ามีอนาคตนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่มีการเติบโตแหละ ไม่ใช่ผลิตของเพื่อขายเท่านั้นนะครับ แต่จะต้องมีการเติบโตทาง AI นะครับ แล้วก็ tech อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น robot นะครับ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ AI Infrastructure นะครับ ซึ่ง 3 ข้อนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมเนี่ยเลือกลงทุนหุ้น พอร์ตของผมณปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมถือหุ้นอยู่ทั้งหมดอยู่เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกคือ MU นะครับ MU หรือว่า Micron เนี่ยเป็นหุ้นที่ผลิต Memory นะครับปัจจุบันธุรกิจเนี้ยเป็นหนึ่งใน Infra AI นะครับ ก็มีแค่ 3 ผู้เล่นนะครับ ก็คือ Micron นะครับ MU แล้วก็ Samsung นะครับ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งการจะมาลงทุนเล่นในบริษัทธุรกิจที่ผลิต Memory เนี่ยถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ตัวต่อมาคือ Marvell Technology นะครับ ก็คือเป็นผู้ผลิตซิลิคอนนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตชิปที่เป็น ASIC หรือว่าแบบ Custom นะครับ ซึ่งก็เขาเองเนี่ยจริงๆ คู่แข่งโดยตรงคือ AVGO นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาเองยังมีรายได้ส่วนอื่นอีกที่เป็นส่วนหนึ่งของ Infrastructure ของ AI นั่นเองนะครับ ตัวที่ 3 นะครับคือ ALAB นะครับ ALAB เองก็มีสินค้าที่สามารถเข้าได้กับทุกบริษัทเลยนะครับ ก็คือลูกค้าเขาเนี่ยก็คือทั้ง NVIDIA AMD Intel นะครับ AVGO นะครับ Meta Microsoft คือทุกอย่างหมดแหละนะครับ เพราะว่าเขาทำตัวแปรระหว่างการเป็นAI Infra ที่เป็นแบบ ความถี่ต่ำกว่าความถี่สูงนะครับ ตัวที่ 4 คือ ASML นะครับ ก็คือBig Player ของผู้ผลิตเครื่องจักรชิปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ณวันนี้ก็คงไม่ได้มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่า ASML นะครับ ตัวที่ 5 คือ ISRG นะครับ ก็คือผู้ผลิตหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งทำมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ก็ประมาณหลัก 10-20 ปีนะครับ ซึ่ง ISRG เนี่ยก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่ผ่าตัดนะครับดาวินชีที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับ แม้แต่ในประเทศไทยเองก็เป็นที่รู้จักนะครับ ต่อมาคือ PRCT หรือว่า Procept นะครับ ก็ มีรูปแบบธุรกิจคล้ายๆกับ ISRG นะครับ แต่แค่ specialize ไปทางเรื่องของการผ่าตัดต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่ง หุ้นเองยังไม่ได้เติบโตอะไรมากนะครับ แต่ก็มี upside ที่น่าสนใจนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะค่อนข้างฉีกนะครับ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ AI เลยนะครับ แต่ก็เป็นหุ้นที่ผมคิดว่าเขามี MOAT ที่น่าสนใจก็คือ AXON นะครับ AXON คือผู้ผลิต Taser นะครับ หรือว่าเครื่องยิงไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นผู้ผลิตชุดนะครับเป็นเสื้อเกราะนะครับสำหรับตำรวจที่อเมริกานะครับ ซึ่ง เสื้อเกราะเนี่ยก็จะมีกล้องนะครับในการถ่ายคลิปในการอัดวิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่ง AXON เนี่ยณวันนี้เนี่ยก็คือผูกสัญญาณกับรัฐนะครับในอเมริกานะครับค่อนข้างเป็น Big Player นะครับ แล้วก็ยังมี แผนนะครับที่จะขยายไปต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่ง Taser เนี่ยเป็นเครื่องยิงไฟฟ้าที่โด่งดังมากๆนะครับในโลกนะครับ ก็ณวันนี้จะมาเป็นผู้เล่นใน AXON ก็ ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าต้องมีtraining ตำรวจกันใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกันใหม่ด้วย ก็ตอนนี้ AXON ก็เริ่มทำ AI ทำ Cloud แล้วด้วยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ และนี่คือหุ้นทั้งหมดที่ผมถืออยู่นะครับ อัปเดตพอร์ตก็ ล่าสุดตามที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องคุณพ่อนักลงทุนของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ